สวัสดีค่ะ อันนี้ออเดอร์ไตปลาแห้งนะคะ ส่งละแวกใกล้ๆลูกค้าทานเลย เราจะใส่ท็อปปิ้งเป็นพริกไทยเม็ดนะคะ เป็นมะกรูดซอย เพราะว่าที่ลูกค้าบางรายที่ไม่ใส่ กรณีที่เขาจะต้องเก็บไปทานหรือว่าส่งทางไกลอะค่ะ กลัวผักพวกนี้จะช้ำนะคะ ก็เลยไม่ใส่ไป ในหนึ่งกระปุกนะคะ 35 บาท